สวัสดีครับ พบกับ KruSing JustDoIt ใน EP ที่ 3 นะครับ วิชาพื้นฐานธุรกิจดิจิทัลนะครับ วันนี้เราจะมาทำในหัวข้อการตั้งค่าจัดอันดับค้นหาใน Google My Business เริ่มต้นนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Google Chrome ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นไปที่แอปของ Google ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีไอคอน ในส่วนของ My Business นะครับ ที่เป็นไอคอนเหมือนกับร้านค้านะครับ คลิกเข้าไป เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วครับ เลื่อนเราจะอยู่ที่หน้าแรกนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะมีในส่วนนี้นะครับ ส่วนกรอกข้อมูลของคุณให้สมบูรณ์นะ ตรงนี้ จะต้องสังเกตว่าเมื่อเราทำการสมัครเรียบร้อยเนี่ยนะครับ ค่าเริ่มต้นนะครับจะเป็นที่ 50% นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำเพิ่มนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเพิ่มเวลาทำการนะครับ เพิ่มคำอธิบายแล้วก็เพิ่มโลโก้ ซึ่งจะทำให้การค้นหาใน Google My Business เนี่ย ค้นหาได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือเราจะทำการเพิ่มเวลาทำการโดยการคลิกที่ ปุ่มบวกครับ ในที่นี้นะครับก็จะมีหน้า pop-up ขึ้นมานะครับ ว่าร้านของเรานั้น สามารถเปิดบริการให้ได้ในช่วงเวลาไหนบ้างนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ในส่วนของร้านนะครับของเรานะฮะ ว่าเรา มีการเปิดบริการเวลาใดบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ตั้งได้เลยนะครับ ก็ สามารถ เลือกกำหนดวันได้ทั้งหมด 7 วันนะครับ จากนั้นก็จะมีช่วงเวลานะครับ ช่วงเวลา สมมติว่าวันอาทิตย์นะครับ ปิด นะครับ สมมติปิด 4 ทุ่มนะครับ แบบนี้นะครับ หรือเราจะมีการ แบ่งเป็นเวลาว่าในวันอาทิตย์เปิดช่วงไหนปิดช่วงไหนสามารถกำหนดได้นะครับ อันนี้ก็เลือกไปนะครับ ตรงนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ในภายหลังนะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราคลิกที่ ใช้นะครับ ก็จะทำการบันทึกข้อมูลลงไป หลังจากที่เราบันทึกไปแล้วนะครับ กลับไปที่หน้าแรกนะครับ ตรงนี้ ให้เราสังเกตครับเดี๋ยวตรงนี้นะมันจะมีการอัปเดตนะฮะ ขออนุญาต refresh นะครับ ตอนนี้เป็น 65% แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเพิ่มคำอธิบายนะครับก็คลิกบวกเข้าไปครับ คำอธิบายในที่นี้ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับธุรกิจของเรานะครับพยายามใส่ ข้อความสินค้าอะไรที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจนะครับ มีการค้นหานะดูเพิ่มเติมนะครับ ก็คือลักษณะจะเป็นเหมือนกับการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับร้านของเรา หรือบริการของเรานะครับ อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะ ในที่นี้สมมติว่าธุรกิจ ของเราเป็นซ่อมคอมนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับก็ ให้เราใส่คำอธิบายเข้าไปนะกดใช้ อันนี้ก็ต้องคิดคำขึ้นมานะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของร้านของเรานะครับนี่ขึ้นมาแล้ว นะครับนี่ เอากลับไปที่หน้าหลักนะครับ refresh รอบหนึ่งครับ ตอนนี้ 80% แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือการเพิ่มโลโก้โลโก้ในที่นี้ก็จะเป็นโลโก้เกี่ยวกับร้านนะครับกดบวกเข้าไปครับ เมื่อเข้ามานะครับตรงนี้มันจะอยู่ในส่วนของเมนูด้านซ้ายมือคือรูปภาพ ก็จะประกอบไปด้วยโลโก้ปกวิดีโอภายใน ภายนอกนะครับ step แรกก็คือเราจะทำโลโก้ ของ ตรงนี้ก่อนนะครับก็คือมันจะให้เราทำการเลือกรูปภาพเข้าไปนะครับตรงนี้ นะครับถ้าสมมุติว่าเรามีโลโก้อยู่แล้วเราก็สามารถที่จะแทรกรูปได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีนะครับเดี๋ยววิดีโอต่อไปนะครับเราจะมาเรียนรู้การใช้งาน นะครับ ตัว ออกแบบโลโก้แบบง่ายๆนะครับ ทีนี้ก็คือได้ออกแบบโลโก้มาแล้วนะครับก็ให้ทำการเลือกรูปภาพนะครับ สมมติว่านี้เป็นโลโก้ร้านนะครับ ก็อัปโหลดเข้าไปในระบบนะครับ ก็สามารถที่จะปรับนะครับว่าเราจะเอาเต็มพื้นที่หรือจะ ขนาดนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ สามารถเลื่อนขยายได้เลยนะครับ มีคำอธิบายด้วยนะครับตรงนี้ก็ใส่เข้าไปนะครับก็ โอเค ประมาณนี้ ใส่คำอธิบายเข้าไปนะครับ ตรงนี้เลือกได้แล้วกดตั้งค่านะครับ ตอนนี้เราก็จะมีโลโก้แล้ว แต่ว่าโลโก้ตรงนี้นะครับ มันจะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อ เราจะต้องมีการยืนยันข้อมูลตรงนี้ก่อน ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับ เราจะต้องรอจดหมายจากทาง Google นะครับ ตอนนี้คือให้เราทำการเพิ่มโลโก้เข้าไปก่อน เพื่อที่จะ ให้ในส่วนของการกรอกข้อมูลนะครับของเราเนี่ย ครบตามขั้นตอนนะครับ refresh อีกรอบนึงนะครับ โอเค เราจะเห็นว่าตอนนี้นะครับ ในส่วนของการกรอกข้อมูลเนี่ยไม่ขึ้นแล้วนะครับ โอเคเนาะ อันนี้ลองไปดูในส่วนของหน้าเว็บไซต์นะครับ นี่ดูหน้าเว็บไซต์ของเรา ตอนนี้ก็คือ ก็จะมีเกี่ยวกับข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับเว็บไซต์ของเราพื้นที่นะครับ แผนที่ ข้อมูลติดต่อนะครับ แล้วก็เวลาทำการตรงนี้ที่เราได้กรอกเข้าไปนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับ การ ตั้งค่าเพิ่มการค้นหา นะครับ ในส่วนของ Google My Business ก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ